สวัสดีค่ะ หัวใจสิงโต 888 จิตสำนึกพระเจ้าทุกท่าน เรารู้จักกันแล้วนะคะว่าจิตของเราทุกคนน่ะ เป็นธาตุธรรมชาติที่ใสบริสุทธิ์ เสมอเสมือนกันหมด เป็นเบส เป็นพื้นฐานของการก่อกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง อ๋อ เดี๋ยวบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่า บทบาทที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย เป็นมายา มันเป็นสมมตินะคะ คือปกคลิปอ่ะ แอดมินก็ตั้งชื่อว่าหัวใจสิงโต 888 ก็ไม่รู้ว่ามันหมายความว่ายังไงเหมือนกัน แต่ก็ช่างมันเถอะค่ะ มันมีคอมเมนต์หนึ่ง เขาบอกว่าเนื้อหาคลิปเข้มข้น แต่แสงเงาไม่ perfect คือแอดมินแบ่งปันแนวทางยกระดับจิตนะคะ แอดมินไม่ได้มาขายเครื่องสำอาง อดทนดูหน่อยนะ เพราะว่าแสงไฟในห้องมันเป็นสีเหลือง แล้วก็ไม่มีแสงอื่นๆเลย มีแต่แสงในตัว ที่อยากจะแบ่งปัน ฟังดูให้ได้ประโยชน์ อย่าเอาโทษกลับไป นะจ๊ะ อ่านแล้วมันขำอะค่ะ ไว้แอดมินทำคอร์สแพงๆก่อนดีไหม เดี๋ยวค่อยจัดเต็มให้ คิ้วมาปากมาแน่นอน ถ้าหากต้องการความจริงใจจากแอดมิน ก็อดทนดูหน่อยเถอะค่ะ ถ้าเกิดฟังไม่รู้เรื่องก็ไปฟังอะไรที่มันรู้เรื่องที่ตัวเองได้ประโยชน์ ค่ะ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะ อันนี้น่าจะมีประโยชน์ เขาบอกว่าส่วนมากออกจากเขาวงกตของสมาธิไม่ได้ ใช่ค่ะสมาธิอ่ะ มันปรุงอะไรที่ละเอียดวิจิตรให้เรามากเลย คือมันยากมากอ่ะที่จะออกจากตรงนั้นจริงๆ แอดมินติดเรื่องสมาธิติดความสงบอยู่3ปี แล้วมาสะดุ้งเองว่าเฮ้ยมันไม่ไปไม่มามันไม่ไปไหนแล้วหรอแล้วยังไงต่อ เพราะว่ามันยังแบบรู้สึกว่ามันยังมีตัวตนอยู่ การเข้าสมาธิแล้วออกมาบอกว่าตัวเองถึงจุดนั้นนะมันไม่ใช่นะมันเป็นพวกญาณสมาบัติอะไรพวกนั้นนะคะ มันไปติดมันยังมีตัวตนอยู่ แต่ว่ามันก็ละเอียดละเอียดถึงละเอียดจนคิดว่าไปสู่จิตเดิมแท้แล้วอะไรประมาณนี้กว่าที่แอดมินจะออกมาจากจุดนั้นได้อะนานเหมือนกันนะคือแอดมินเลิกทำสมาธิไปเลยค่ะ เพราะว่าจิตเราอ่ะมันไปติดความสงบแล้วมันก็ออกยากดีไม่ตายตอนที่มันติดความสงบนั้นน่ะ ตายตอนที่จิตติดสงบอยู่อย่างนั้นนะ ผมลูกฟักค่ะ เป็นที่ไปลอยเทงเต้งอยู่นอกจักรวาลนู่นนะ เดี๋ยวมารู้ตัวอีกทีลงนรก เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานไปแล้วทำไง ครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่าค่อนข้างที่จะอันตราย ถ้าเกิดแบบจิตไปติดสมาธิอะไรประมาณนั้น พยายามอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ดูธรรมชาติที่มันแสดงตัวออกมาให้เราดูนะคะ สมาธิจำเป็นไหม เมื่อก่อนจะทำแบบชาร์จตัวเอง ชาร์จแบตตัวเองอะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว เรามาทำความรู้จักตัวเอง ให้มากขึ้นกัน เมื่อเราคือจิตเดิมแท้ แหล่งกำเนิด แหล่งที่มา ธาตุธรรมชาติ ธาตุชีวิต แอดมินนำเสนอข้อความจากต่างมิติใช่ไหม และทีนี้พวกปรมาจารย์อะ being อะเขาก็จะแบบอยู่ต่างที่กันไง แล้วเขาก็จะพูดภาษาที่ไม่เหมือนกันทีนี้มาเป็นภาระของตัวเองแล้วว่าเราจะใช้ภาษาไหนดีวะ มันก็มีความละเอียดที่แตกต่างกันอยู่อะค่ะ ประมาณว่าฝั่งวิมุตติกับฝั่งสมมุตินะ คนที่เขาไปติดในสมาธิอะฝั่งนี้ยังเป็นฝั่งสมมุติ แต่ฝั่งวิมุตติแล้วมันเป็นฝั่งของแหล่งที่มาเป็นเบสเลย มันก็อยู่ที่จุดประสงค์ของจิตวิญญาณว่าเขามาด้วยจุดประสงค์ใด อันนี้ค่ะ มันก็เลยมีกำหนด I am ขึ้นมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง แต่จริงๆแล้วพวกเราก็คือเบสเดียวกันนั่นแหละค่ะ มารู้จักจิตดีกว่า จุดประสงค์ของแอดมินคือให้ทุกคนตื่นในตัวเอง แล้วก็ไปเข้าสู่จิตเดิม เป็นหนึ่งเดียวกับแหล่งที่มา อันนี้คือจุดประสงค์ที่แอดมินนำเสนอนะคะ เพื่อที่ให้รู้ตื่นรู้ในตัวเอง สุดท้ายเพื่อที่จะรวมกับแหล่งที่มานะคะ ที่จะรวมกับแหล่งที่มาจริงๆคือถึงจุดที่ต้องทิ้งแม้ตัวรู้ ตัวรู้นี่อาจจะเป็น I am God อะไรอย่างนี้ แต่พอถึงจุดที่เราจะต้องทิ้งตัวรู้ทุกอย่างนั่นคือ ทิ้งละอัตตาทุกอย่างที่เราสร้างขึ้น เพื่อไปสู่จิตเดิมแท้นั่นคือแหล่งที่มา แหล่งกำเนิด คือเป็นเนื้อเดียวหนึ่งเดียวแล้ว พอเอาเรื่องตื่นรู้ดูจิตมาให้เข้าใจกันก่อนค่ะ อะไรที่แตกต่างกันในทุกดวงจิต ที่ใสบริสุทธิ์นั้นน่ะ ที่แตกต่างกันมันคือความสว่างของปัญญา ความสว่างของดวงจิตจะไม่เหมือนกัน แต่ความใสบริสุทธิ์เหมือนกันหมด ปัญญาจิตกับปัญญาอัตตา มันไม่เหมือนกัน ปัญญาโลกกับปัญญาทางธรรม มันไม่เหมือนกัน ปัญญาอัตตา คือเรายิ่งหาความรู้ หาข้อมูล ยิ่งเยอะ ยิ่งแปลก ยิ่งหนัก ยิ่งลุงลัง จับต้นชนปลาย เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่เอานู่นมาผสมนั่นผสมนี่แล้วก็ออกเป็นนี่อะไรเงี้ยค่ะ แต่ปัญญาทางจิต ยิ่งมี ยิ่งเบา ยิ่งโปร่ง ยิ่งโล่งสบาย ไม่มีอะไรเลย เพื่อที่จะกลับคืนสู่แหล่งที่มากลับสู่ความบริสุทธิ์ วางทุกอย่าง วางอัตตาไร้ตัวตนอะไรพวกนี้ค่ะ ครูบาอาจารย์ก็จะเป็นธรรมะขั้นอนัตตา ที่ไร้ตัวตน เรื่องของปัญญา อันนี้ไม่ว่าจะเป็นทางปัญญาทางโลกหรือว่าทางธรรมนะคะ มันก็เปรียบเหมือนคือดวงจิตทุกดวงจิตมีความใสบริสุทธิ์ใช่ไหมคะ แต่มันแตกต่างกันที่แสงสว่างของปัญญา อุปมาอุปไมยว่ามันก็มีระดับเลเวลของมันคล้ายๆบัวสี่เหล่า มันก็เป็นพันบัวใช่ไหมล่ะและแต่ว่า แสงสว่างที่มันแตกต่างกัน ตามระดับเลเวลของปัญญาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีเด็กที่แบบว่าเอาหนวดมาแปะแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมแล้วใครดูออก ก็ผู้ใหญ่ ใช่ไหมคะที่เขาดูออก แม้วิญญาณจะเสพสิ่งที่แตกต่างกัน แต่พวกเราก็คือเนื้อเดียวกันเห็นไหมว่าแต่ละคนมีความเชี่ยวชาญความถนัดไม่เหมือนกัน ความรู้ความสามารถแตกต่างแต่เมื่อเรารู้ว่าพวกเราอ่ะคือหนึ่งเดียวกันความสามัคคีมันก็เกิดขึ้น การตื่นรู้ การยกระดับจิตหรือว่าการบรรลุมันคือการเข้าถึงจริง เห็นจริง เข้าถึงธรรมชาติของตัวเอง ธรรมชาติของเราก็คือจิตจิตคือธาตุรู้บริสุทธิ์ธาตุชีวิต ให้เราเข้าไปรู้จัก พื้นฐานของตัวเองก่อน สังเกตที่ตัวเรานะคะ ความรู้สึกรู้ที่มันไม่มีขั้วนั่นแหละค่ะ ไม่มาไม่ไปไม่บวกไม่ลบไม่แบ่งแยกไม่มีขึ้นสูงขึ้นต่ำ ไม่มีขาวไม่มีดำไม่มีบุญไม่มีบาปไม่เอาอะไรยังไงไม่เอาอะไรยังไงทั้งนั้นมีแค่รู้อยู่เฉยๆแต่ ความไม่รู้ ของความใสบริสุทธิ์ของจิตเราเนี่ยแหละค่ะพอเวลามันมาอยู่ในกายอ่ะ มันก็เลยยึดกาย มันว่าเป็นตัวของมันตัวกูของกูก็เลยเกิดขึ้นทีนี้ พอเรายึดกายแล้ว เกิดการแบ่งแยกแล้ว ก็โหไปทางนั้นทีโหไปทางนี้ทีนึกภาพอย่างนี้นะคะพอเวลาเรามองจากมุมบน เรามองโลกจากมุมบน มองมนุษย์มองผู้คน อะไรที่เป็นกระแสอะ ยอดวิวจะขึ้น กดไลค์รัวๆกดหัวใจรัวๆใช่ไหม มีถูกมีผิดมีสองฝ่าย แล้วเราก็จะอยู่ฝั่งที่ถูกใจเราเราได้ประโยชน์ อันนี้คือเรื่องของกายนะคะแล้วการปรุงแต่งไหนที่ให้พลังอำนาจกับเรามันก็โดนใจเราถูกใจเรา เห็นไหมไม่เป็นกลางละ วิ่งไปถูกใจตรงนั้นทีตรงนี้ที ทุกคนเป็นแบบนี้ให้รู้ว่า มันเป็นเรื่องธรรมชาติของการใช้ชีวิต ดูรอบตัวเราสิคะแล้วก็พิจารณาตัวเองนี่แหละ คือเรื่องปรุงแต่งอ่ะมันปรุงแต่งกันมาตั้งแต่ในท้องแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆ พอเวลาเราออกมา พ่อแม่คลอดออกมาก็ใส่โปรแกรมให้เรา โปรแกรมสังคม โปรแกรมโรงเรียน โปรแกรมครอบครัว ห่างการรู้จักตัวเองออกมาเรื่อยๆ ด้วยโปรแกรมที่ลงกับพวกเรา ทีนี้เราก็จะเริ่มอยู่ตามกลุ่มชนต่างๆ และที่มีความเชื่อเดียวกัน บางทีก็จนทะเลาะกันกับกลุ่มอื่น เกิดสงคราม ทีนี้ใครปรุงแต่งเรื่องเก่ง ก็ครองโลกครองกลุ่มชน นึกภาพตัวเองค่ะ ช่วงชีวิตหนึ่งเคยอยู่สวรี แล้วทีนี้มันมี ห้างเล็กๆอะค่ะ เขาขายของที่แบบมีกระเป๋ามีเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แล้วแบบคนลุมเยอะๆเยอะๆเยอะๆอันนี้ก็ไปลุมกับเขา แล้วทีนี้แล้วก็ไปช่วงชิงได้กระเป๋ามา ได้เสื้อผ้ามา ดีใจมากเลยเราชิงมาได้ เสร็จแล้วก็ใส่ไม่กี่ครั้ง แล้วก็ทิ้งเป็นขยะ อันนั้นน่ะสิ่งของ ทีนี้กับผู้คน พอเราถูกกำหนดว่าเราได้เป็นผู้หญิงนะ ทีนี้กับผู้คน เราก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แค่เปลี่ยนสถานการณ์ ผู้หญิง ผู้ชาย ก็มีแบบของแต่ละคนที่ชอบ ความรักก็เหมือนกัน คบคนนั้นเลิกคนนี้ เปลี่ยนสถานการณ์ไปเรื่อยๆ จนมาถึงวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรกันบ้าง เราได้พัฒนาอะไรกันมาบ้าง รักเขา ติดตามเขา เสียเงินเสียทอง เสียเวลา คนนี้ไม่ได้อย่างที่เราหวัง คิดว่าจะมาเยียวยาตัวเอง ที่เราปรุงไว้ ก็กระโดดไปหาคนใหม่ จนจิตเราอะเป็นอุกาบาตแบบนี้ค่ะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> ชัดมาก ต้องขอบคุณคนที่ทำภาพนี้ขึ้นมา ขออนุญาตเอาอุปมาอุปไมยมาอธิบายให้เพื่อนๆ ได้เห็นภาพว่าจิตเราอะมันโดนมาขนาดไหน แล้วทำไมเราถึงต้องกลับมารู้จักตัวเองก่อน เนื้อแท้เดิมๆแทบไม่เจอ แต่เราก็มาถึงที่นี่แล้วนะคะ เราเริ่มเข้าใจมากขึ้นแล้ว แต่ทีนี้ใครบอกว่า เฮ้ย เรายังต้องการพัฒนา เราต้องการอัปเกรดต่อ เราหยุดพัฒนาไม่ได้ ก็เรียนรู้ต่อค่ะ พัฒนาต่อลุยเลย ไม่มีใครห้าม แต่มันก็ถึงจุดที่ผู้คนกลุ่มหนึ่ง ที่เขาบอกว่า ฉันสุดแล้ววะ ไม่เอาละ ไปสุดทุกทางแล้ว ต้องการทางออกแล้วค่ะ สงสารหัวใจอุกาบาตนี้เต็มทีแล้วค่ะ เห็นไหมคะว่าชีวิตทางกายเราอะที่เราใช้ชีวิตกันอะ ข้างในเราอะมันเป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาเรื่องของวิญญาณกัน วิญญาณของเรา ก่อรูปกายก็มาจากความเชื่อ หรือสิ่งที่เราเชื่อสิ่งที่เรายึด ก่อขึ้นเป็นวิญญาณ ทบทวนให้อีกทีนะคะว่าจิตเราใสบริสุทธิ์ธาตุใสๆที่ไม่รู้จักตัวเองเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็แสวงหาตัวเองอยู่ตลอด มันอยากรู้ว่ามันคืออะไร พออะไรมาสัมผัสมันที่มันรู้สึกแล้วก็ยึด สิ่งนี้ก่อให้เกิดวิญญาณขึ้น พอมีวิญญาณก็ก่อรูป จึงมีรูปและก็นาม ก่อรูปนามขึ้นมา ให้มาเล่นเป็นแอดมินนะ ก็บอกก่อนนะคะว่าอย่ามาให้ค่ามันนะ อย่ามาให้ค่ามันนะ ปล่อยให้มันพูดค่ะ พอจบแล้วก็เททิ้งเลย คือมันไม่มีอะไรน่ายึด ส่งสัญญาณเสร็จก็จบกัน จิตมันยึด แล้วก็ก่อรูป แล้วก็มีนาม แล้วก็ลงโปรแกรมว่าบอกว่าเนี่ยเพศหญิง ได้เรียนรู้ แล้วก็พอกพอกพอกเป็นอัตตาตัวตน ขึ้นมาด้วยข้อมูลความรู้ เฮ้ยเราข้อมูลเยอะ นี่ข้อมูลต่างดาวนะ นี่ต่างประเทศนะ ด็อกเตอร์เลยนะ อะไรอย่างนี้ ทำไมเราต้องบอกว่า เฮ้ยเราเอาสิ่งนั้นมาจากสิ่งนี้ สิ่งนี้จากสิ่งนั้นนะ เพราะว่ามนุษย์ให้ค่า มนุษย์โดนลงโปรแกรม ให้เชื่อว่าข้อมูลต่างดาวนะ มีคนเชื่อละ ด็อกเตอร์นะ เฮ้ย เป็นด็อกเตอร์เลยนะเว้ย จากมหาลัยนู่นนั่นนี่เลยนะ เชื่อไหม จุดศูนย์ตัวเองอยู่ไหนคะ แล้วตัวเองอยู่ที่ไหน เขาถึงเรียกว่าสัตว์โลกไงคะ เหมือนเด็กอะที่เอาขนมมาล่ออะ สงสารตัวเองไหมอะ สงสารเพื่อนมนุษย์ไหมอะ บางคนได้ข้อมูลมาก็ยึดละ เอามายึด เอามาแบบ ทีนี้ข้อมูลตีกัน พอไม่สอดคล้องกันกับสิ่งที่ตัวเองเชื่อ สิ่งที่ตัวเองยึด ก็เกิดการแบ่งแยก ก็เริ่มปรุง เริ่มแถ เริ่มหาข้อมูลมายืนยันตัวเอง ทั้งหมดทั้งมวล เพราะว่าไม่รู้จักตัวเอง เข้ามารู้จักตัวเองก่อน ส่งจิตออกนอก พัฒนาต่อ พัฒนาต่อ เพราะว่ามันยังไม่ถึงจุดที่สมบูรณ์ของปัญญาจิตที่มันจะวางได้ คือจิตอ่ะเขาต้องการ ปัญญาค่ะ เรียกอย่างนี้ดีกว่าจิตอ่ะเขาต้องการความเข้าใจ เราถึงรู้สึกว่าเราต้องพัฒนา เราต้องหาข้อมูล เราต้องหาความรู้ คือเอารูปนี้มาอุปมาอุปไมยกันนะคะ เพื่อให้เรารู้จักจิตตัวเองดีขึ้น สร้างสรรค์เพื่อนๆ นี่คือกระบวนการของเหล่าวิญญาณ ที่เขาจะต้องเรียนรู้เพื่อแสวงหาความเข้าใจ มากขึ้น เราสร้างความเป็นจริงจากจุดนั้นค่ะ แต่จุดนั้นน่ะ เป็นจุดการสร้างด้วยอัตตา ความทะยานอยาก หากนี่คือดวงจิตของเรา เป็นธาตุใสบริสุทธิ์ หลุมๆอะ คือ จุดที่เราพาดวงจิตเราไปยึด ตลอดชีวิต เอาแค่ชีวิตนี้ เห็นไหมคะว่า ดวงจิตเรามันน่าสงสารขนาดไหน กับการที่พวกเราส่งจิตออกนอกแล้วก็ไปเติมขยะให้มันเรื่อยๆอ่ะ แต่ละจุดคือหนึ่งความยึดมั่นถือมั่น แต่ละจุดคือความคิดที่ฟุ้งซ่าน 1.1 บาดแผล 1.1 ความเกลียดชัง โกรธแค้น 1 จุดเป็นความดีที่เรายึดไว้ ความชั่วที่เรายึดไว้สร้างเองทั้งหมดเลย ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องปลดปล่อยตัวเองนะคะ สังเกตความทะยานอยากในแต่ละวัน จะได้เห็นตัวเองชัด นั่งกอดคอเปิดใจกับตัวเองไปเลยค่ะ ปล่อยให้มันแสดงออกมา ให้ได้เห็นตัวเองทุกแง่ทุกมุม จริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรเลยนะคะ ความดีความชั่วก็ไม่มี มันมีแต่สิ่งที่เรายึดเอง สิ่งพวกนั้นนะมันมีแต่สร้างความหนักหน่วง สร้างอัตตาตัวตน พอกพูนพอกพูนขึ้น พวกเราเดินทางมาถึงตรงนี้ดูรอบๆตัวเราสิคะ ที่พวกเขายังไม่รู้อะไรเลย พี่น้องของเราคนที่เรารักทั้งนั้นใช่ไหมคะ พวกเขาก็ดื้อเหมือนเราเมื่อก่อนนั่นแหละ ใครจะมาบอกอะไรก็ไม่ได้ เราเจ๋ง เราเจ๋ง ใครบอกอะไรไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวพวกเขาก็จะรู้ค่ะ และก็ตามมา พอมาถึงจุดนี้แล้วอ่ะ มองทุกคนอย่างเข้าใจจริงๆ แล้วก็ปล่อยทุกอย่างให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ เกิดปัญญาแล้ว รู้แล้วว่าตัวเองอ่ะคือธรรมชาติหนึ่ง อัตตาตัวตนก็จะลดลงค่ะ นั่นแหละค่ะ พอความคิดอารมณ์เกิด เราก็ต้องรู้ในตัวเราเองก่อน เนี่ยแหละค่ะ ทวินเฟลม มันเป็นเรื่องของสองฝั่ง ของสมมติแล้วก็วิมุตติ อยู่ในตัวเรา ไม่ใช่การมาหาผัวหาเมียที่ไหนอะค่ะ ตามแนวคิดที่แตกแยกอะ หรือว่าปรุงแต่งไปตามกิเลสตัณหาของทางโลกทางสมมตินะคะ ก็จะเอาไปใช้ได้กับการขายแบบนั้น หากินกับธรรมชาติของมนุษย์ฝั่งทางโลกอะค่ะ ฝั่งทางสมมุติอะ มันก็ได้ทั้งนั้นแหละ คนที่เขาอยู่ในฝั่งของธาตุธรรมชาติ ฝั่งของวิมุตติแล้วนะคะ มันก็คือเข้าใจทุกคน จริงๆมันก็ไม่ได้มีแยกฝั่งแยกฝ่ายอะไรหรอก แล้วก็มันเป็นหนึ่งเดียวกัน เราดูการแสดงออกของแต่ละคน ที่แอดมินมาแบ่งปันเนี่ย เพราะอยากให้ทุกคนเห็นอีกมุมมองหนึ่ง กล้าที่จะมองเข้าไปในจิตของเรา มันต้องการความเข้าใจ จิตวิญญาณเลือกความเจ็บปวดเพื่อเรียนรู้จริงเหรอคะ มันต้องการเรียนรู้ เพราะว่ามันยังไม่รู้ตัวเองไง เมื่อจิตเราคือผู้รู้ เรายังจะพากายไปทุกข์ทรมาน เอาวิญญาณไปเสพติดกับความทุกข์ยากอยู่ไหมล่ะคะ เมื่อจิตเราเป็นผู้รู้นั่นแหละ แกะตัวเองออก ปลดปล่อยวิญญาณตัวเองได้ ทีละชั้น ทีละหลุม ที่เรายึดนั่นแหละค่ะ ปลดปล่อยตัวเอง จัดการตัวเอง เห็นความเป็นธรรมชาติของมัน เรื่องราวเก่าๆเศร้าๆโผล่ขึ้นมา เราก็จะเริ่มทันเกมรู้แล้วมันจะพาเราไปวนซ้ำ แรกๆมันอาจจะโผล่มาหลายๆรอบ หลังๆมาพอเรารู้ทันมันเริ่มหดหัวหายไปเลย นั่นก็ปลดปล่อยตัวเองได้ละหนึ่งหลุม เราก็จะเริ่มเบาขึ้นค่ะ เป็นอิสระมากขึ้น ก็จะค่อยๆเป็นตัวเองที่แท้จริงมากขึ้น เอางี้นะคะ จิตอ่ะมันเป็นความรู้สึกประมาณนี้ กระทบและรู้ กระทบรู้ กระทบรู้แค่ตอนกระทบอะค่ะ รู้แค่ตอนกระทบแค่นั้นอะ ไม่ว่าอารมณ์อาการไหนเกิดขึ้นอะเราไม่ไหลไปกับมัน เราแค่รู้ว่าอ๋อเรื่องนี้เกิดขึ้นเราก็แค่อ๋อ อ๋อแค่นั้นแหละอ๋อ นึกออกไหมเนี่ยมันแค่จุดเนี้ยที่เราจะต้อง ทำให้ตัวเองมีตัวรู้เด่นขึ้นมาให้ได้เนี่ยค่ะตื่นรู้ ตื่นรู้ขึ้นมาแล้วก็เห็นธรรมชาติที่มันแสดง มันอาจจะเป็นขยะโผล่ขึ้นมากระทบเฮ้ยเป็นขยะ กระทบเฮ้ยเป็นข้อมูล นึกออกไหมเนี่ยมันคือ เขาเรียกไงอะรู้บริสุทธิ์เราไม่ได้ปรุงแต่งเราได้ข้อมูลเราได้ข้อมูลมาที่มันบริสุทธิ์ มันไม่ใช่การไปนั่งสมาธิเอาข้อมูลไม่ใช่ แต่มันเป็นการรู้ที่บริสุทธิ์เนี่ยมันเป็นสัมมาใช่มิจฉาที่แบบเราพยายามที่จะเข้าไปรู้ที่จะไปเอาอันนี้คืออัตตาเข้าไปที่อยากจะได้อยากจะเอาแต่ถ้าเกิดเฮ้ยมันมาปิ๊งแวบปิ๊งแวบมาอย่างเงี้ยค่ะมันคือข้อมูลที่ น่าเชื่อถือน่าเชื่อถือได้ มากกว่าที่เราเอาอัตตาเข้าไปอยากรู้อยากเห็นอยากทำอยากได้อยากมีอันเนี้ยอัตตาเข้าไปแทรกแซง ความรู้บริสุทธิ์มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการแทรกแซงแต่มันเกิดขึ้นจาก รู้ที่เป็นปัจจุบัน เก็ตนะคะ ว่าจุดไหน ตอนนี้แอดมินกำลังปรุงแต่งเล่าเรื่อง ให้ทุกคนรู้จักตัวเองแล้วก็แยกแยะออกว่าอันไหนคือบริสุทธิ์อันไหนคืออัตตา แล้วก็ให้ตื่นรู้อยู่ในตัวเองที่เป็นสัมมาไม่ใช่ฝั่งอัตตา โอเคนะ ให้ทุกคนได้รู้จักตัวเองได้มีพลังในตัวเอง จัดการตัวเองได้ในข้อมูลความรู้ จะได้ไม่ไปวิ่งเอาขยะของคนอื่นมาเป็นข้อมูลของตัวเอง เราทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ เมื่อเราเข้าใจเราทำได้ เราอธิบายได้ ชี้ให้ทุกคนเข้าใจ เพราะว่าเราคือธรรมชาติเดียวกันมีใครบ้างที่จูงมือเพื่อนๆเข้าบ้าน เข้าให้ถึงบ้านก่อนแล้วเราค่อยมาเล่นสนุกในเวลาที่เหลือด้วยกัน แล้วเพื่อนๆจะงดงามในแบบของตัวเองมนุษย์ใหม่ ยุคใหม่ อย่าเป็นเหยื่อ ที่เขาเอาข้อมูลมาขายอย่าเป็นเหยื่อคนที่เอาขยะตกค้างมาขายเรา อย่าเป็นเหยื่อเชื้อซอมบี้ทางจิตวิญญาณการรู้จักตัวเองอ่ะมันต้องมาจากพลังงานจิตเดิมแท้จริงๆเนี่ยค่ะไร้เงื่อนไขไร้เงื่อนไขจริงๆสุดท้ายนี้ก็อยู่ที่มุมมองของเพื่อนๆล่ะค่ะ ว่าเพื่อนๆมองเรื่องราวพวกนี้ในสายตาใด ในสายตาเนื้อ ในสายตาทิพย์ สายตาปัญญา หรือว่าสายตาธรรม หรือ มองในสายตาของพุทธะ การรับรู้ความเข้าใจ แตกต่างกันแน่นอน แต่ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆได้ประโยชน์จากทุกสิ่งที่แอดมินได้แบ่งปัน เราจะรู้จักเองค่ะ เมื่อเราเข้าถึงบ้าน เราจะเอาเครื่องมือไหนมาเล่นด้วยกัน แล้วเราจะเอามาเล่นด้วยกันยังไง เป็นครั้งสุดท้าย ในโรงเรียนโลกเนี่ย แล้วมันก็จะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ แล้วก็ทุกๆจิตวิญญาณ ที่กำลังเรียนรู้ เข้าใจแล้วมาใช้ชีวิตกันค่ะ